เค มาแล้ว โอเคค่ะ วันนี้เราจะเรียนถึงเรื่องของ พุทธศาสนสุภาษิตเนาะ ดูวิธีการอ่านก่อน วิธีการอ่านพุทธศาสนสุภาษิตนะคะ คือเด็กๆจะสังเกตว่าเด็กเปิดดูพร้อมกับครูก็ได้ อยู่ในหนังสือในหน้าที่23ลูก หน้า23เนาะเด็กๆจะสังเกตว่าการอ่านพุทธศาสนสุภาษิตเนี่ยมันจะมี จุดอยู่ใต้พยัญชนะ และก็จุดที่อยู่บนพยัญชนะ นะคะ วิธีอ่าน มีแบบนี้ค่ะ พยัญชนะใดที่เขียนโดดๆไม่มี สระอยู่ข้างๆให้เราออกเสียงว่าอะ โอเคไหม ออกเสียงว่าอะนะ อย่างเช่น เห็นไหมคะคำที่1 4.1 วิริเยนะใช่ไหม ไม่ได้อ่านว่าวิริเยนนะ อ่านว่านะนะคะ อ่านว่านะนะ ไม่ได้อ่านว่าวิริเยนนะอ่านดีๆคำที่อยู่โดดๆตัวอักษรโดดๆอ่านออกเสียงอะอันแรกนะ อันที่สองค่ะอ่านที่สองมี ใช้พินทุพินทุคืออยู่ใต้พยัญชนะเห็นไหมจุดอยู่ใต้พยัญชนะ เห็นไหมคะคำที่สองต่อจากวิริเยนะ ปกติเราจะอ่านทุกใช่ไหม ทุกใช่ไหม อักษรพินทุนะคะพินทุอ่านออกเสียงเป็น จุดมีหลักนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าอยู่ใต้พยัญชนะค่ะอ่านออกเป็นพินทุนะคะออกเสียงสระอุนะ พินทุหมายความว่าอยู่ใต้พยัญชนะนะคะต่อไปค่ะถ้า อยู่ข้างบนค่ะข้างล่างถ้าจุดข้างล่างจะเป็นจุดเต็ม เด็กเห็นไหมมันเป็นจุดเต็มนะคะ จุดเต็มก็คือ เราเขียน ข้างล่างพยัญชนะแต่ว่าถ้าเป็นจุดที่อยู่ข้างบนค่ะนี่เห็นไหมคะ จะเป็นจุดกลวง จุดกลวงกลวงกลมๆเราอ่านออกเสียงแม่กงค่ะ อ่านออกเสียงแม่กงนะคะ โอเคไหม นี่นะ คราวนี้มาดูที่ ของเราบ้างโอเค อยู่ในหน้านี้แหละ24 ประลองความคิดสิ ถ้าต้องการให้เกิดปัญญาขึ้นเราควรปฏิบัติตนอย่างไร ปฏิบัติยังไง ตึงตึงตึง อันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วตั้งใจเรียนตั้งใจฟังมีสติ ถ้าไม่เข้าใจก็ถาม ถามหมดแล้ว จดบันทึกเอาไว้เพื่อทบทวนอันนี้เป็นสิ่งที่เด็กๆรู้อยู่แล้วนะคะตอบยังไงก็ถูก ใช่ไหมเรียนมาตั้งกี่ปีแล้ว5 ปี 6 ปีละ ตอบไงก็ถูก โอเค พุทธศาสนสุภาษิตในชั่วโมงนี้มี2บทนะคะ โอเคอันนี้แรกเห็นไหม อันนี้ออกเสียงสระอะใช่ไหมคะนี่ เป็นเหมือนไม้หันอากาศจุดข้างล่างเนี่ยเป็นเหมือนไม้หันอากาศ ปัญญาโลกัสสมิ ปัจโชโตเห็นไหมคะนี่เห็นไหมออกเหมือนเสียงเหมือนไม้หันอากาศค่ะมีไม้หันอากาศอยู่ข้างบนแต่ถ้าเป็นจุดข้างบนก็จะอ่านออกเสียงว่าแม่กงใช่ไหมคะเป็น กังขังอะไรก็ว่าไปเนาะโอเคนะ บทนี้แปลว่าปัญญาคือแสงสว่าง ในโลก ปัญญาโลกัสมิปัจ โชโต นะอ่านดีๆนะ ปัญญาแปลว่าความรอบรู้ค่ะ เกิดด้วย3ทาง 1สุตตมยปัญญา ปัญญาเกิดจากการฟังการอ่านการค้นคว้า การดูการเห็น 2จินตามยปัญญา ปัญญาเกิดจากการคิดพิจารณา แล้วรวบรวมเป็นความรู้ใหม่ 3ภาวนามยปัญญา ปัญญาที่เกิดจากการลงมือปฏิบัตินะคะอันที่หนึ่ง สุตตะเกิดจากหู หูฟัง ตาอ่าน ตาดู ตาเห็น อันที่สองจินตามยปัญญาเกิดจากการคิดพิจารณา คิดแล้วพิจารณาแล้วว่ามันเป็นความรู้เอามาเป็นความรู้ของเรา สุดท้ายคือภาวนามยปัญญา เกิดจากการลงมือทำ นี่คือ องค์ประกอบของปัญญา3อย่าง ต่อไปค่ะ แสงสว่าง ในโลกนะคะมีประโยชน์ต่อมนุษย์ ทำให้เรามองเห็น นะคะถ้าเกิดไม่มีแสงสว่างมนุษย์ก็เหมือนคนตาบอดมองอะไรไม่เห็น แสงสว่างก็มีข้อจำกัดค่ะ สว่างเฉพาะในเวลาที่สว่างเท่านั้นกลางวันใช่ไหมกลางคืนก็ไม่สว่าง นะคะ สว่างเฉพาะที่เช่น กลางวันสว่าง กลางคืนไม่สว่างถ้าเดือนหงายก็สว่างแต่ถ้าเดือนหงายวันไหนท้องฟ้าไม่โปร่งวันนั้นก็จะไม่สว่างก็เหมือนกับปัญญานี่แหละค่ะ ที่ไหนมีปัญญาที่นั่นมีแสงสว่าง นะคะ พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าปัญญาของมนุษย์เป็นแสงสว่างที่สามารถส่องสว่างได้ในทุกที่ทุกเวลาและทุกโอกาส ที่ไหนมีปัญญาที่นั่นมีแสงสว่าง ถึงแม้ว่ามนุษย์จะมีอวัยวะครบนะคะแต่ถ้าไม่มีปัญญาก็เอาชีวิตไม่รอดเหมือนกับ สุภาษิตที่ว่า มีความรู้ท่วมหัวแต่เอาตัวไม่รอดนะคะถ้าไม่มีปัญญาเนาะ พระพุทธเจ้าตรัสว่า ปัญญา ทำให้เจริญขึ้นเรียกว่าปัญญาวุฒิธรรมนะคะมีอยู่ทั้งหมด4ข้อเนาะ คือ หาแหล่งวิชาใส่ใจความรู้พิจารณาด้วยเหตุผลและ นำสิ่งนั้นมาปฏิบัติให้บรรลุตามเป้าหมาย นะคะ ต่อไปค่ะ อันนี้คือ พุทธศาสนสุภาษิตที่ทำให้ เราอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะคะ แล้วก็ใช้ในการดำเนินชีวิตของเรานะคะวิริเยนะ ทุกขมะ เจตินะคะคนจะล่วงทุกข์ได้เพราะความเพียร ปัญญาโลกัสมิปัจโชโตปัญญาคือแสงสว่างในโลก โอเคนะ เด็กๆดูอันนี้ค่ะนิดหน่อยเป็นเด็กตั้งใจเรียนมีความรู้ในเรื่องต่างๆรอบตัวมากมายมีปัญญาอะไรนิดหน่อยก็มีปัญหาอะไรนิดหน่อยเนี่ยก็ใช้ความรู้ที่ตัวเองมีอยู่แก้ปัญหาที่เกิดขึ้น และก็สามารถแก้ไขได้ทุกครั้ง เด็กๆคิดว่านิดหน่อยปฏิบัติตนสอดคล้องกับพุทธศาสนสุภาษิตบทใด1หรือ2ใครจะตอบ หนึ่งหรือสอง
สองครับ
สองโอเคเก่งมากปัญญานะคะเก่งมากค่ะปัญญา
สองค่ะ
ถ้าต้องการแก้ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยตนเองให้สำเร็จควรใช้อะไร ความเพียรหรือปัญญา
ปัญญา ปัญญา
ปัญญา
ยา
โอเคปัญญานะคะเก่งมาก
ปัญญา
โอเค เดี๋ยวมาตั้งใจฟังโดยสรุปค่ะ พุทธศาสนสุภาษิตนะคะเป็น สุภาษิตทางพุทธศาสนาที่พระพุทธเจ้าใช้สั่งสอน นะคะสาวกแล้วก็คนอื่นๆเนาะ ปัญญาสามทางจำได้ใช่ไหม เอาละอันนี้ครูไม่ได้ทำค่ะเดี๋ยวครูมีงานให้เลยค่ะอ่ะ คราวนี้ คุณครูขอเป็น กระดาษเปล่าๆ หรือสมุดก็ได้ นะคะ หรือสมุดก็ได้ ทุกคนมีอยู่ในไลน์กลุ่มห้องป.5 ใช่ไหม มีใครไม่ได้อยู่ในไลน์กลุ่มป.5 ไหมคะ เพราะครูจะส่งงานทางนี้ ทุกคนอยู่ในไลน์กลุ่มนะฟังคำสั่งนะ อันนี้ครูไม่ให้ทำ เดี๋ยวครูมาทำที่โรงเรียนวันที่เปิดเรียนเนาะ โอเคสิ่งที่ครูจะส่ง พุทธศาสนสุภาษิตให้เด็กๆค่ะ ครูจะส่งให้ทั้งหมด4แผ่น แต่ครูให้หนูเลือกมาแค่5บท5บท ให้ อัดคลิปเสียงตัวเอง อัดคลิปเสียงตัวเองนะพูด พุทธศาสนสุภาษิต5บทที่ตัวเองเลือก เนาะ แล้วส่งคลิปเข้ามาใน ห้อง มีใครใช้คอมพิวเตอร์เรียนไหมตอนนี้ โอเค
ผมค่ะ
ใช้คอมพิวเตอร์เรียน
แสดงว่าโทรศัพท์ว่างโอเคโทรศัพท์ว่างอัดคลิปได้เลย
ค่ะ
ครูอนุญาตให้ปิดเสียงปิดเสียงและปิดวิดีโอ แต่ท้ายชั่วโมงต้องส่งงานครูครูให้เวลาตอนนี้บ่าย 2:22ครูจะส่งไปในไลน์กลุ่ม คุณจดเอาเอง5อันถ้าไม่จดก็ดูในไลน์แล้วก็ อ่านได้เลย ครูจะส่งไปเป็นตัวอย่างนะคะให้เลือกเอาครูมีทั้งหมด4ชุด คุณจะเลือกชุดไหนก็ได้ เดี๋ยวสักครู่เดี๋ยวครูส่งไปณบัดนาว เดี๋ยวหาห้องป.5 ก่อน โอเค 5/1 5/2 โอเคเดี๋ยว5เจอ5/2ก่อนขอส่ง5/2ก่อนนะ ส่ง5/2ครูมีทั้งหมด4บทนะคะคุณเลือกเอาเลยคุณอยากได้บทไหนคุณเลือกเอา เลือกมา5บทแล้วอัดคลิปเสียงนะไม่เอาหน้านะไม่เอาหน้า เอาเฉพาะคลิปเสียง5/2ไปแล้ว1 2 3 4ต่อไปเป็น5/1นะคะ5/2ปิดกล้องได้เลยค่ะ5/1ค่ะมาแล้วค่ะ5/1แนะนำตัวเองด้วยนะคะชื่อสวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงลดาสาลีกิติภพ เลขที่1ป.5/1 จะมานำเสนอพุทธศาสนสุภาษิตดังนี้ค่ะ 1สุ มาตามิตตังสะเกคะเร มารดาเป็นมิตรในเรือนตน 2มนะสาสังวโรสาธุ การสำรวมเป็นสิ่งที่ดี 3กายเยนะสังวโรสาธุการสำรวมระวังกายเป็นสิ่งที่ดี 4สาธุ โสเตนะสังวโรการสำรวมหูเป็นสิ่งที่ดี 5สัพพโทโหติทะทาติอุปัสสะยัง การให้เป็นที่อยู่อาศัยชื่อว่าให้ทุกอย่าง ขอบคุณค่ะ โอเคนี่คือตัวอย่างโอเคนะ จ้ะไปเลยจ้ะ